ดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆ มาชม สวนถั่วฝักยาวยายคำผายจ้านี่กำลังขึ้นห้านแล้วค่ะเนี่ยกำลังขึ้นห้านแล้วค่ะ
ไปตลาด ไปเที่ยว
ค่ะเนี่ยใบกำลังสวยๆเลยมีแตงกวาเกิดมาด้วย ค่ะ
โอ้ ไปอยู่หม่องไหนนี่ นี่บ่มีเทศบาลติ
อันนี้ต้นมะเขือค่ะ
เอ้
พ่อยาหมูก็ได้ไปสอบ
บ่ได้มาตะเวนอยู่กันนะ
ฮะมันเป็นอสสำรองดิ เป็นสำรองสำรองอส
นี่ค่ะ
ใช่ละผัวฝรั่ง
ยายผายจะมาใส่ปุ๋ยจ้ายายผายอย่าพึ่งเดินหนูถ่ายคลิปมาได้จาก5-6 นาทีก่อน ยายผายมาใส่ปุ๋ยให้ท้ายนะ นี่ค่ะ คุ้ม
บวชสุดท้ายอันนี้บวชงานี่
คุ้มบักทั่วค่ะ
เอาเจ้าการไปใส่ปุ๋ยอันให้เราไทยก็ได้
ไทยอันนี้ก่อน เพราะว่าเจ้า
ทั่ว
แล้วก็สิมาใส่ปุ๋ยที่หลัง
นี่ค่ะกำลังเลื่อยแล้ว กำลังเลื่อยแล้วเนาะค่ะนี่ค่ะ ทั่วกำลังงาม เห็ดห่านขึ้นสูงๆนี่ค่ะ เห็ดห่านขึ้นสูงๆค่ะ
นี่แม่กินนี่พอได้กินข้างน้ำนี่
ได้จักคลิปแล้วมื้อนี้แม่ผาย ได้จักคลิปแล้ว โอ้ไปถ่ายบ่ได้เลยว่าไปเฮ็ดงาน มันเป็นงานราชการเนาะงานลับเป็นงาน
สิมาห่วงนี่นี่บ่ได้ดอก
ผู้ใดสิมาก่อน
อันนี้
คือก่อนบ่ทันนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ็ดเถอะ
ค่ะวันนี้ยายผายจะมาใส่ปุ๋ย ถั่วฝักยาวค่ะ
เอากล่องมา
เอามาสิกดให้
คุยย้ำกันก็ได้ดอก
ไป
คุยย้ำไทยก็ได้ดอกก็เป็นหยังดอกก็น้ำกันก็เป็น
อยากได้ผัวฝรั่ง
ยายผายกำลังใส่ปุ๋ยจ้า
ใส่ปุ๋ยถั่วเด้อจ้าพี่น้องใส่
เอาลุงเหลามายืนกด นี่ นี่ กดเลยท้ายให้กันยายผาย
ก่อนค่ะ ไปปุ๋ยถั่วกันเด้อค่ะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ถ่ายวิดีโอ มึงจะพายใส่ถั่ว ใส่ปุ๋ยถั่วก่อนแป๊บนึงครับ
ปุ๋ยถั่วค่ะ ไปตำส้มค่ะพี่น้อง ว่าบ่ได้ซื้อเพิ่นค่ะพี่น้อง ต้นรายจ่ายจากหน่อย
บักลาถ่ายให้แม่ได้แป๊บนึงอะ ถ่ายให้แม่กดหน่อย
ใส่ปุ๋ย
ถ่ายเด้อ
ขาด้วยนะ
เออเดี๋ยวแม่พาไป แม่พายใช้นั่นนะ
ฮะ
เอาละถ่ายให้ฮอด 6 นาทีเด้อ เอามายาย เอามา มาพี่
เออทำไม
ย่านใส่บ่พอดี ย่านใส่ถึงกันต้นมันนะ
เออ
มันสิเปีย ต้องเอามาใส่
มา มา
ใส่รอบๆ แต่ใส่หลายก็สิบ่พอเด้อ
ใส่ปุ๋ยถั่วจ้า
ก็ไปใส่รอบต้นเดี๋ยวมันเปื่อย ใส่ห่างๆ
ในตรงนี้ลึกบ่น่ะ
ลึกอยู่
ใส่ปุ๋ยถั่วค่ะ
ขายมาใส่ปุ๋ยถั่วจ้า ถั่วกำลังงามๆ ค่ะ
ก็จะเป็นที่นี่เด้อ
กำลังสิงามค่ะพี่น้อง
ถั่วกำลังสิงามค่ะ ยายผายก็เลยใส่ปุ๋ยถั่ว ใส่ปุ๋ยคอกเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีจ้า
ให้มันงามค่ะพี่น้อง
แป๊บเดียวลูก
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไปยืนรอตรงรถเลยค่ะ
ขาเจ็บ
ปุ๋ยเคมีปุ๋ยคอกนะคะ ใส่ปุ๋ยอย่างเคมีแล้วก็คอกน้ำก้นเนาะค่ะ
มันคือบ่ หน้าที่มันคือบ่เดินบ่นี่
ใส่ไปเลย บ่เป็นหยัง
บ่เดินทางไหน หน้าที่อยู่เทิงนี่ อยู่ทางเทิงเดี๋ยวเห็นสิ
กดให้แล้วเดี๋ยว พาใส่ถั่วอยู่จ้า
มันเข้าไปเอง
ฮะ
โจ๊กเหรอกูยัง
อ๋อ มันคือดับ
คลิปยาวบ่ได้ดอก
ยายผายบ่ลบวิดีโอออกจากอัน โอ้ ตาย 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 ลูก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนลูก ยังมาครบ 6 นาทีเลย หนูไปรอในรถก่อนลูก
ขามันเจ็บนะ
แค่จะไปนั่งรอ ยืนรอก่อน
เตะหันละมันเกิดขึ้นมา เตะอันนั้นละ เตะอันที่เขาบอกกันละ
ครับ ไปยืนรอตรงนู้นเลย
บ่
อุ้ยพ่อบ่เนาะเนาะ
โอ้ย เป็นหยังจะบ่พอแม่ใหญ่จะคุยใส่หลายแท้
ใส่จังซี่เลย แต่แม่ใหญ่เปียมัน 20 บาท โอ้ ตอนนี้คือตายแต่คนใหญ่
แม่นมันตาย
ตาย ใส่ปุ๋ยยูเรียบางสี่ห้ามื้อน่ะมันเหี่ยวอยู่ ปุ๋ยยูเรียมันเลยเหี่ยว ปุ๋ยยูเรียมันเค็มนะ เลยไปเอาปุ๋ยนี่มาใส่ พอบ่นี่
พอ
ถุงละ30 บาทตัวนี้สิพอ
คุยหยัง
ปุ๋ยอันนี้เหรออันนี้มันไม่เปียขาย บ่พอโลถุงละ20 บาท
ห้องโลด
ว่าจะไปนะโพเหรอบ่ได้ไป
บักพริก
เดี๋ยวบ่ได้ไปนะโพ
หน้าแม่ก็เป็นน้ำสั้น
ผู้เปียก ผู้เปียก
ไปเล่นน้ำมั้ง
โอ้ย
ถ่ายคลิป
ของพ่อใหญ่เราบ่ได้หรอกคลิปนะโอ้ตอนนี้คือตายว่าซะเรา ตาย ตายตายตอนนี้ เนี่ยหลายต้นอยู่กูอยู่เนี่ยใส่
ท่านี่เสร็จไปเลยบ่
เสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายไปก็จะไปพับไปล่ะลูกโอ้ยคัน
บ่ได้หรอกเขาเราเอ้ยเขาเจ้ามัน เพราะว่ามันตัดไปแล้วนี่ มันตัดไปแล้วมันบ่ได้ยาว
แสงอย่าง
ไม่รู้ เจ๊ผายใส่ปุ๋ยแล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นการรดน้ำค่ะ ต่อไปจะเป็นการรดน้ำเลยค่ะ
พอแล้วนะ
นี่ค่ะ
ใส่บักพริกกับ
ใส่ปุ๋ยแล้ว
พอไหนหน่อยเดียวนี่
ลุงเราเอาน้ำมาหดให้แนะแป๊บหนึ่งจะได้ใช้ เดี๋ยวรอลุงเหลารดน้ำก่อนจ้าแป๊บหนึ่ง จากนาทีเดียวลูกเดี๋ยวนาทีเดียว
บ่ได้พอนี่ดอก บ่ทายก็ทายไปเถอะบ่ฮู้จักปิด โอ้บ่ได้ดอก ตัวดิตัวเดียน เขาบ่ปิด
ลุงเหลาตักน้ำมาหดแล้วค่ะ รดต้นถั่วแล้ว
เฮ็ดบ่เป็นบ่รู้บ่ได้เลย
โอ้ผู้ใดสิเคยเฮ็ด
แล้วบ่ฟ้าวปิดแหม แล้วยังทายเฮาอั่น แล้วบ่ปิด บัดนี้อั่นทายบ่ทันได้พอมันก็ขึ้นแล้วนั่นดิมันก็หยุดนี่ บ่ได้คลิปยาวเลยว่ะ ลืมบอกว่าปิด
เราบอกข่อยสิรู้หรือ
นี่มันสิได้อีหยังนี่แล้วเบิ่งไป อ๋อ บ่ได้เลย
ต้องหดซุ่มๆ ใส่ปุ๋ย เคมีต้องรดน้ำชุ่มๆเนาะค่ะ ถ้าสั่นต้นจิตายมัน เคมีมันแห้ง
บ่ได้เลยดูบังหันบ่ได้เลยเอาบ่ได้จักอัน
มีโมถอยออกมาลูก
ทายเหรียญซื่อๆบ่ได้จ้อย แอบอยู่หนองนาให้เดี๋ยวน้องเต็มให้หน้าค่ะดำหน้าก็บ่ได้พี่น้อง แม่ไปอยากมาทายอ่อนเลยล่ะ จ้ายังว่า
พอแล้วเด้ออีก 1 นาทีกลับไป
เดี๋ยว นี่รดชุ่มๆ ค่ะ ลุงเหลาไปเอาน้ำอีกแล้วค่ะ
กี่นาทีแล้ว
ใกล้แล้ว
บัวแบ้ก็หลายพี่น้องเบิ่ง
ลุงเหลาไปเอาน้ำอีกแล้วจ้า
บัวแบ้
นี่ค่ะ นี่ต้นถั่วที่ใส่ปุ๋ยแล้วเนาะค่ะ หดน้ำก็ซุ่มขึ้นมาเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ เจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ